งานวิดีโอหนังตะลุง งานประจำปีของบ้านทรายขาว มันมีงาน ขายของ อะไรๆๆเข้าไป มีร้านค้าเยอะแยะมากมาย แล้วมีเด็กเล่นด้วย มีเด็กเล่นด้วยแล้วก็มีงาน ประจำปีแบบนี้ทุกปีเลยแต่ปีนี้ไม่ค่อยมีคน คนก็ไม่ค่อยมี แต่ใน YouTube อ่ะมันมัน กลางคืนได้ไม่ชัดนะมืดจริง ภาพไม่ชัด นี่งานหนังตะลุง นี่หนังฉายภาพยนตร์ของร้านค้าก็มีที่ไอ้นั่นเนี่ย ร้านค้าทั่วไป มีร้านค้า มีร้านค้ามีขายของนิดๆน้อยๆร้านค้า ขายกองๆด้วย มีขายของทั่วไป